สำหรับทาง Major Cineplex Group นะครับเราก็มีโครงการของ Green Cinema นะครับส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเนื่องจากว่าในโรงภาพยนตร์เราเนี่ยก็มีเรื่องของ waste เรื่องของพลาสติกที่เรามี single use บ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามลดขยะนะครับมีการเรื่องของการ refill นะครับที่พยายามเอาขยะรีไซเคิลเนี่ยมาทำเป็นเสื้อผ้านะครับทำเป็นวัสดุรีไซเคิลซึ่งสามารถที่ทำเรื่อง upcycling ได้นะครับอย่างที่สองเลยเนี่ยเราก็มีเรื่องของการ reduce waste reduce energy usage นะครับปัจจุบัน Major เองนะครับก็มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการลดการใช้พลังงานที่โรงภาพยนตร์แล้วก็ยังส่งเสริมให้กับลูกค้าของเราเนี่ยสามารถใช้รถไฟฟ้า อี วี เนี่ยสะดวกสบายที่เมเจอร์ทุกสาขาได้ด้วยนะครับ ก็เมเจอร์เองเรามีมูลนิธิเมเจอร์แคร์นะครับเมเจอร์แคร์เนี่ยก็เป็นมูลนิธิที่เราส่งเสริมให้สร้างโอกาสในการที่จะทำให้คนต่างจังหวัดนะครับน้องๆได้โอกาสแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะมาชมภาพยนตร์ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับโครงการเมเจอร์แคร์เองเนี่ยเราก็มีการระดมทุนนะครับที่มีการมอบทุนศึกษาให้น้องๆที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัดด้วยนะครับก็เชื่อว่าสิ่งสำคัญในอุตสาหกรรมเรานะครับคือการสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยให้มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับเมเจอร์เองก็ส่งเสริมเรื่องของการลงทุนสร้างภาพยนตร์ไทยด้วยนะครับและปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะทำให้เป็นอนาคตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยด้วยนะครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เองก็ผลักดันให้เกิดสถาบันของผู้สร้างภาพยนตร์นะครับว่าจะเป็นผู้เขียนบทผู้กำกับภาพยนตร์นะครับแล้วก็นักแสดงด้วยนะครับ